สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ เราอยู่ในซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่าหนังสือเปลี่ยนชีวิตนะครับ คือซีรีส์นี้ผมคิดมานานแล้วเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ก็ชอบอ่านหนังสือนะครับ มีเวลาว่างเราก็ชอบอ่านหนังสือหลากหลายรูปแบบด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยอ่านพวกนวนิยายหรืออะไรอย่างนี้นะ ไม่ค่อยอ่านการ์ตูน ไม่ค่อยอ่านนิยาย ผมชอบอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดการลงทุน แนวคิดการทำงาน แนวคิดการใช้ชีวิตนะครับ เรื่องของงานขายผมก็ชอบ เพราะอาชีพของผมมันต้องพูด มันต้องขาย หนังสือเกี่ยวกับการพูด ทัศนคติ mindset ทุกอย่างครับ ผมชอบแนวนี้ โดยทุนเดิมเนี่ยผมชอบอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เรื่องของ mindset การทำงาน ทำอย่างไรจะเติบโต ทำธุรกิจยังไงนะครับ ผมเลยคิดว่า ทุกคนน่าจะอยากฟังผมมาย่อยข้อมูลหรือหนังสืออะไรพวกนี้ให้ฟังนะครับ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดครับว่าถ้าเรามาทำแบบนั้นเนี่ย ผู้ที่เป็นเขียนหนังสือครับ ผู้แต่งครับ จะเสียผลประโยชน์จากการที่ผมมาเล่าให้ฟังไหมนะครับ เพราะว่าการมาเล่าให้ฟังบางทีบางคนเขาใช้วิธีการอ่านหนังสือเสียงใช่ป่ะสำหรับคนพิการหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ช่วยเหลือสังคมครับ แต่ผมไม่แน่ใจจริงๆนะว่ามันเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของลิขสิทธิ์มันเป็นยังไง แต่ว่าผมเอาอย่างนี้แล้วกันครับ ผมขอแชร์ในมุมที่ว่าผมย่อยมา ผมจะไม่อ่านตัวหนังสือเป๊ะๆ ผมจะไม่สปอยหนังสือทั้งหมด แต่ผมจะเล่าให้ฟังในมุมที่ผมอ่านแล้วผมแตกมันมาแล้วนะครับ ย่อยมันออกมาแล้วนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจนะครับ นี่คือแบบซีรีส์ใหม่ที่ตอมทำนะครับ นี่คือซีรีส์ใหม่ที่ผมทำเนาะชื่อว่าหนังสือเปลี่ยนชีวิตนะครับ โดย EP ที่ 1 EP นี้นะครับ หนังสือที่ผมหยิบยกขึ้นมาจะเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ชื่อว่า แฟรงก์ เบ็ตต์เจอร์ นะครับ ยอดนักขายประกันชีวิตของโลกนะครับ คือหลายคนฟังแล้วก็แบบว่าเฮ้ยจะมาพูดเรื่องประกันหรือเปล่า คือต้องบอกอย่างนี้ หนังสือเล่มนี้นะครับ มันเป็นหนังสือที่เรียกว่าเป็นหนังสือสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เนื่องจากคุณแฟรงก์ เบ็ตต์เจอร์เนี่ยนะครับ คนนี้นะครับ เขาเป็นนัก เรียกว่าเป็นนักธุรกิจในธุรกิจประกันชีวิต ก็คือคนขายประกันนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดเราพูดกันภาษาชาวบ้านนะครับ สิ่งที่เขาทำคือเขา เขียนหนังสือตรงนี้กลั่นกรองมาจากประสบการณ์การทำงานของเขาในการเป็นนักขายนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของนักขายจริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายเรื่องครับที่เป็นแรงบันดาลใจนะ แล้วก็เป็นเรื่องของแนวคิดเป็นเรื่องของวิธีการนะครับ หลักการในการทำงานของเขา ผมชอบหนังสือแบบนี้เพราะว่า คนเราอะครับถามจริงๆงานขายคืองานที่ทุกคนต้องทำ วันนี้เรากำลังเข้าไปเรียนนะครับ สัมภาษณ์ตอนเรียนเราต้องขายตัวเองจริงไหมเราต้องขายผลงานที่เรามีจริงไหมครับวันนี้เรากำลังไปทำงานเราต้องขายตัวเราเองให้กับหัวหน้าว่าที่หัวหน้างานของเรา วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวจะไปกินอาหารดีๆเรายังต้องขายภาพนี้ให้กับแฟนของเราขายภาพนี้ให้กับครอบครัวของเราจริงไหมครับว่าเอ้ยไปดิไปเที่ยวที่นี่สิดีนะไปนั่นสิดีนะเพราะนั้นงานขายคืองานที่ทุกคนต้องทำนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมเลยชอบหนังสือแบบนี้เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมาเล่าแล้วแบบว่ามันก็ปรับใช้กับชีวิตได้นะครับแต่หนังสือเล่มนี้ก็ต้องบอกว่าตอนที่ได้เริ่มอ่านเนี่ยรู้จักหนังสือเล่มนี้ก็เพราะว่าคุณครูในอาชีพของผมเนาะอาชีพในธุรกิจประกันชีวิตแล้วก็การเงินนะครับ เขาแนะนำให้อ่าน เพราะเล่มนี้คือเล่มที่สร้างแรงบันดาลใจและทำให้เราเข้าใจในเรื่องของงานของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมหยิบยกมา ผมก็เอาบทแรกสุดเนาะ บทแรกสุดง่ายๆครับของแฟรงก์ เบ็ตต์เจอร์หนังสือเล่มนี้นะครับ บทแรกสุดเขามีชื่อบทว่า แนวคิดที่ช่วยให้รอดพ้นจากความล้มเหลวนะครับ ความคิดที่ใช้ในการสร้างรายได้และความสุขนะครับ นี่คือหัวข้อแรกนะ สิ่งที่เขาเน้นย้ำครับ ก็คือว่าเราเนี่ยนะครับ เวลาที่เราออกไปทำงาน ไม่ว่าจะงานไหนก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเราต้องปรับปรุงตัวเองเสมอ จริงไหมครับ อันนี้ถามก่อน จริงไหม ถ้าส่วนตัวผมว่ามันจริงนะ มันคือการที่วันหนึ่งเราไปทำงานนะครับ เราไม่สามารถจะอยู่ในอาชีพได้ไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่เกิดการพัฒนา ถ้าวันนี้เราทำงานรูทีนวนไปวนไปวนไป วันหนึ่งมันก็จะต้องมีคนใหม่มาแทนเราที่ทำได้ดีกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆ คนที่เริ่มสูงอายุวันนี้อยู่ในธุรกิจนะครับ ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้ายังทำงานเหมือนเดิม คอมพิวเตอร์เริ่มไม่ได้ ภาษาอังกฤษเริ่มล้าหลัง วันนี้ไม่รู้จักเทคโนโลยี เขาก็จะมีคนกลุ่มใหม่ที่เข้ามา แล้วเราก็จะถูกเขี่ยออกไป เพราะฉะนั้นการไม่พัฒนาตัวเองคือความล้มเหลวในชีวิต นะครับ เพราะฉะนั้นการไม่พัฒนาคือความล้มเหลวในชีวิต การทำงานอะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นต้องพัฒนานะครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมแตกมาได้จากประเด็นนี้นะครับ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันต้องเกิดความกระตือรือร้นครับ คำที่เด็ดที่สุดในบทนี้คือคำว่ากระตือรือร้น เพราะหัวข้อคือหัวข้อกระตือรือร้น เมื่อไหร่เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เราไม่กระตือรือร้นเราจะเหมือนเดิม เมื่อไหร่เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วเรากระตือรือร้นเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารคือทุกคนต้องมีความกระตือรือร้นนะครับอยู่ในตัวเอง ความกระตือรือร้นคืออะไร ความกระตือรือร้นคือความที่เราอยากทำอยากได้อยากมีอยากพัฒนา ความอยากที่มากพอครับ อยากจนแบบตัวสั่นใจสั่นนั่นคือความกระตือรือร้นที่เกิดขึ้นนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ จะเน้นย้ำในเรื่องของความกระตือรือร้นค่อนข้างสูงนะครับ ผมเป็นหนึ่งคนที่เวลา อ่านหนังสือแล้วผมขีดเขียนหนังสือนะ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีแต่ว่านี่หนังสือของผมครับ <laughs> และนี่คือความรู้นี่คือวิชาของผม เพราะนั้นผมมักจะขีดเขียนไว้เพราะว่าผมกลับมาอ่านบ่อยๆนะครับ เขาบอกว่าการแข่งขันการกระตือรือร้นเนี่ยมันส่งผลมหัศจรรย์3อย่างด้วยกันครับหนึ่งก็คือว่าความกระตือรือร้นนะครับช่วยขจัดความกลัว จริงไหมครับ <laughs> กลับมามองเวลาฟังผมในซีรีส์นี้นะครับหนังสือเปลี่ยนชีวิตพยายามกลับมา reflect ตัวเราเองนะครับว่า เอ้ยความกระตือรือร้นมันขจัดความกลัวได้จริงเหรอนะครับถ้าเรากระตือรือร้นที่จะตอบคำถามเรากระตือรือร้นที่จะ present ตัวเราเองกระตือรือร้นที่จะช่วยหาคำตอบให้กับลูกค้าของเรากระตือรือร้นที่จะแบบ present งานความกระตือรือร้นมันมากพอมันจะขจัดความกลัวครับความประหม่าของเราครับความที่เราขาดความเชื่อมั่นอยู่ เมื่อไหร่กระตือรือร้นมากๆที่จะโอ้ยเราต้อง present อ่ะเราต้องนำเสนอเราต้องทำอ่ะ เมื่อนั้นนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าทำให้ ความประหม่าความกลัวใดๆเนี่ยหายไป แต่กลับกันครับคนที่ไม่มีความกระตือรือร้นเลยครับอยู่ไปเนิบๆพอถึงเวลาที่โดนเรียกเข้าไป ก็เนื่องจากมันไม่กระตือรือร้นตั้งแต่วันที่ต้องทำการบ้านไม่กระตือรือร้นตั้งแต่วันที่ต้องหาข้อมูลไม่กระตือรือร้นที่จะเป็นที่หนึ่งไม่กระตือรือร้นที่จะเป็นผู้ชนะไม่กระตือรือร้นที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในอาชีพไม่กระตือรือร้นที่จะเป็นคนเดียวที่แบบเก่งที่สุดในที่ทำงาน เมื่อนั้น เขาจะมีความกลัวเพราะมันจะเกิดแรงหนึ่งที่อยู่ในสมองเราคือแรงเปรียบเทียบเมื่อเราไม่เก่งที่สุดเราก็จะถูกเปรียบเทียบจริงไหมครับดูสิคนนั้นเขาทำแบบนี้นะแล้วเขาเลื่อนตำแหน่งไปแล้วดูสิคนนั้นเขาทำแบบนี้นะเขาถึงขายของได้ดูสินั่นเขาเป็นแบบนั้นดูสินี่เขาเป็นแบบนี้สมองเรามันคิดครับและไม่ใช่แค่สมองเราคนอื่นก็คิดคนรอบข้างก็คิดเพราะขนาดตัวเราเองคิดคนรอบข้างก็คิดเพราะนั้นเนี่ยการเปรียบเทียบเมื่อไหร่ความประหม่าความกลัวความเชื่อมั่นจะหายไปทันทีแต่มันจะขจัดไปได้ด้วยการที่เรากระตือรือร้นเมื่อไหร่เรากระตือรือร้นมีความทะเยอทะยานสูงกระตือรือร้นสูงครับ เราต้องเป็นที่หนึ่งเราต้องอ่านหนังสือเราต้องเรียนรู้เราต้องตอบคำถามข้อนี้ได้เราต้องเป็นผู้นำเราต้องนำน้องได้เราต้องสอนงานน้องได้ เมื่อไหร่มันมีความกระตือรือร้นแบบนี้มันจะขจัดทุกความกลัวครับเพราะว่าเราจะมุ่งแต่เป้าหมายของเรา แรงโฟกัสของเรามันจะสูงกว่าการที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยไม่กระตือรือร้นที่จะทำมันนะครับข้อที่2เขาบอกว่า กระตือรือร้นนะครับมีผลกระทบต่อเนื่องไปกับเพื่อนๆร่วมทีมของเราด้วยครับเพราะอะไรครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรากระตือรือร้นสิ่งหนึ่งที่มันจะพุ่งพล่านมาจากตัวเราคือความมุ่งมั่น แววตาครับถ้าวันนี้ผมแค่อยากจะมาเล่าเรื่องความกระตือรือร้นผมก็จะมีสายตาแบบนี้ว่าแบบความกระตือรือร้นคือการที่เราอยากได้อยากมีแต่ถ้าวันนี้นะครับผมตั้งใจทำคลิปนี้เพราะว่าผมกระตือรือร้นที่อยากจะมาเล่าหนังสือเปลี่ยนชีวิตให้กับทุกๆคนผมเชื่อว่าใครมาฟังหนังสือเล่มนี้ใครมาฟังสิ่งที่ผมแตกจากหนังสือเล่มนี้มาคุณจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นคุณจะกระตือรือร้นที่จะฟังผมมากยิ่งขึ้นคุณจะกระตือรือร้นที่จะอยากประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นถ้าดูไปเรื่อยๆซีรีส์นี้เปิดด้วยกระตือรือร้นเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว เห็นแววตาผมไหมครับแววตาของผมเปลี่ยน ผมจิกกล้องแล้วเห็นปะเพราะผมต้องการส่งไปถึงพวกคุณมันจะไม่เหมือนกับการที่เรานั่งพูดไปเรื่อยๆพูดตามใจอยากมันไม่ใช่ครับผมต้องการกระตือรือร้นผมโฟกัสกับสิ่งที่ผมจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยแววตาเปลี่ยนความมุ่งมั่นเปลี่ยน แล้วคนรอบข้างรู้ไหมครับว่าเรามุ่งมั่นชัดมากจริงไหมนะครับลองเห็นใครลองวันนี้ลองมองย้อนนะครับลองคิดตามผมนะหลับตาแล้วลองมองย้อนดูหลับตาตามนะครับไม่ต้องดูคลิปผมก็ได้ตอนนี้ <laughs> หลับตามองแล้วลองนึกครับคนรอบข้างเราตอนที่ทำงานนะครับ เราจะเห็นคนที่มันกระตือรือร้นเราจะเห็นคนที่มันมีความมุ่งมั่นเราจะเห็นคนที่เขาอยากเอาชนะในรูปแบบที่ดีๆนะไม่ใช่อยากเอาชนะในทางที่ผิดนะครับ คนเหล่านั้นประสบความสำเร็จกว่าคนที่นั่งเฉยๆประสบความสำเร็จกับคนที่คิดลบๆประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่คิดอะไรเลยประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่มีเป้าหมายไหมครับ ผมเชื่อว่า80%ตอบว่าใช่ ถ้าวันนั้นเขาเป็นคนนั้นได้ทำไมเราจะเป็นคนนั้นบ้างไม่ได้ครับ วันนี้เราอยากประสบความสำเร็จไหมวันนี้เราอยากพัฒนาตัวเองไหม กระตือรือร้นหรือเปล่าครับ ต้องย้อนกลับมานะกระตือรือร้นมากพอหรือเปล่าที่เราจะทำมันเพราะถ้าทำความมุ่งมั่นมันส่งต่อได้ครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือความกระตือรือร้นเนี่ยมันส่งต่อเพื่อนได้จริงๆนะลองคิดดูนะครับถ้าทีมเราทั้งทีมมี5คน ทุกคนซึมหมด <laughs> เป้าหมายสมมตินะครับเป้าหมายเราต้องทำงาน10งานมี5คนก็ต้องรับไปคนละ2งาน มันก็ทำไปเรื่อยๆให้ครบ2งานก็ได้เพราะไม่ได้กระตือรือร้นที่จะเป็นที่1ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะทำงานให้สำเร็จไม่ได้กระตือรือร้นว่าครบ10งานจะทำต่อ แต่เมื่อไหร่ทุกคนมันกระตือรือร้นเอาแค่คนเดียวก็ได้ครับกระตือรือร้นครับเขาทำงานเสร็จ2งานและจบ แล้วเขามีโอกาสอยากจะให้ทีมเสร็จสำเร็จไวเสร็จไวไปกินข้าวไวไปเที่ยวไวเขาจะช่วยเพื่อนครับ ความมุ่งมั่นมันออกความกระตือรือร้นมันส่งผลต่อคนรอบข้างเพื่อนจะรู้สึกว่าเฮ้ยกระตือรือร้นน่ะทำแบบเอ้ยมันทำไมมันอยากทำขนาดนั้นน่ะเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ไม่ให้ด้อยกว่าเขา มันเกิดการแข่งขันมันเกิดการที่เรารับรู้ครับ ว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรเพราะนั้นเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์ในความกระตือรือร้นนะมันส่งต่อได้นะครับแล้วในหัวข้อที่3เขาบอกว่า มันทำให้เรามีเรี่ยวแรงอันนี้มันชัดเจนเมื่อไหร่เรามีความกระตือรือร้นที่เราอยากจะทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันจะทำได้ดีหลายๆคนอาจจะเรียกว่า passion มี passion ในการทำอะไรบางอย่างเราก็จะทำได้นาน เคยไหมครับลองหลับตาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วนึกครับทำอะไรบางอย่างจนลืมวันลืมคืนลืมกินข้าวแต่ไม่ใช่ว่าทำงาน deadline นะครับ <laughs> ทำงาน deadline ไม่ใช่ passion ใช่ป่ะบางคนบอกเป็น passion ครับผมได้ทำงาน deadline ในทุกๆงานนั่นคือ passion ของผม <laughs> แล้วแต่นะครับแต่ว่าคำว่า passion มันคือการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ทำอย่างเรียกว่าทำจนไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮ้ยไอ้สิ่งนี้น่าสนใจนะครับสิ่งนี้น่าสนใจเพราะว่าเราจะทำโดยที่เราไม่ได้คิดอะไร แล้วมันส่งผลให้เราประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่รู้ตัว มันเกิดจากความกระตือรือร้นที่มากพอความอยากที่มากพอจนเราทำแบบนั้นนะครับอ่ะลองดูต่อว่าในหนังสือนี้ผมโน้ตอะไรไว้อีกนะครับแต่ผมยังโน้ตไว้อีกว่า ความกระตือรือร้นเป็นคุณสมบัติสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำงานใดๆก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จ อันนี้มันชัวร์อยู่แล้วอ่ะถ้าเราเล่ามาขนาดนี้แล้วนะครับ คนที่กระตือรือร้นเท่านั้นน่ะจะได้อยู่บนหน้าเวที on stage คนที่กระตือรือร้นเท่านั้นแหละจะเป็นแถวหน้าในที่ทำงานหลายๆครั้งเขาบอกว่าความสำเร็จนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้ความรอบรู้ที่เรามีไม่ใช่ เราจะรู้เก่งแค่ไหนแต่ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจเราไม่กระตือรือร้นเราอยู่เฉยๆความรู้มันไม่ถูกใช้งานจริงไหมพอมันไม่ถูกใช้งานแปลว่ามันก็ไม่ได้แสดงความสามารถของเราออกมาไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ต่อภาพรวมไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไม่ได้เกิดผลของงาน เพราะนั้นจะเก่งให้ตายยังไงเมื่อไม่กระตือรือร้นที่จะแสดงมันออกมาจบ แต่ถ้าวันนี้เรารู้น้อยแต่เรากระตือรือร้นที่จะทำให้มันสำเร็จ เป้าหมายเราชัดเจนที่จะทำให้ประสบความสำเร็จครับ วิธีการมันจะตามมาเอง ไม่ว่าจะวิธีการไหนก็ตาม เช่น ไม่รู้ก็กระตือรือร้นที่จะไปเรียนให้รู้ ทำไม่เป็นก็จะกระตือรือร้นทำให้เป็น ทำไม่ได้ก็จะกระตือรือร้นทำให้ได้ ไม่ได้จริงๆ กระตือรือร้นที่จะหาคนมาช่วย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมันคือคุณสมบัติของคนสำเร็จนะครับ ผมใช้คำนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าความกระตือรือร้นเนี่ยไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าทักษะ งงไหมคือความกระตือรือร้นเราไม่เคยได้ยินมาเลยว่ามันคือทักษะ แต่การกระตือรือร้นเนี่ยเป็นทักษะชนิดหนึ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาได้ สร้างยังไงครับ การกระตือรือร้น การกระตือรือร้นจะสร้างได้เมื่อเรามองเห็นโอกาสในทุกๆปัญหา เมื่อไหร่เรามองปัญหาเป็นปัญหา มันคือปัญหา เมื่อไหร่เรามองปัญหาเป็นโอกาส มันจะเป็นโอกาส เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่แว่นที่เราใส่แล้วเรามองปัญหาครับ ถ้าเราใส่แว่นแล้วเรามองว่านี่คือโอกาสในการพัฒนาในการเรียนรู้ เราจะกระตือรือร้นที่จะทำมันให้สำเร็จนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็บอกว่า คนที่กระตือรือร้นนะครับ เหมือนโรคระบาดเนาะ มันแพร่ระบาดต่อไปให้คนอื่นๆได้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทีนี้ไม่ว่าเราจะนำเสนอสิ่งใดนะครับ ถ้าเรากระตือรือร้นที่อยากจะมี เรียกว่าเอาความรู้ เอาประสบการณ์ เอาทุกเรื่องมาเล่าให้คนฟัง สิ่งนั้นคนดูจะรับรู้ ยกตัวอย่างเช่น ผมลองถามเพื่อนๆครับ เอาวินาทีนี้เลยนะ ที่ดูคลิปผมอยู่ คุณรู้สึกไหมว่าผมกระตือรือร้นที่จะเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง คุณรู้สึกไหมว่าผมกำลังเล่าเรื่องนี้ หนังสือเล่มนี้ให้คุณฟัง คุณรู้สึกไหมว่าคุณกำลังจะได้รับเรื่องราวดีๆออกไป คุณรู้สึกไหมว่าผมอ่านมาแล้วผมรู้สึกอิ่มเอมใจเลยเอามาเล่าให้ฟัง คุณรู้สึกไหมว่าผมยินดีกับการที่คุณจะประสบความสำเร็จ เมื่อคุณเริ่มกระตือรือร้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกแบบนั้น แปลว่าความกระตือรือร้นส่งผ่านกล้องก็ได้ครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกันยังส่งผ่านกันได้ เพราะฉะนั้นความกระตือรือร้นนี่คือสิ่งที่ผมบอกครับ ทักษะนี้ไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ทักษะแปลว่าฝึกฝนได้ ทักษะแปลว่าพัฒนาได้ ทักษะต้องอยู่กับตัวเรา เป็นแล้วเป็นเลยครับ ทำเป็นแล้วเป็นเลยเหมือนขี่จักรยานครับ ขี่จักรยานเป็นแล้วแกล้งขี่ไม่เป็นยาก ว่ายน้ำเป็นแล้วแกล้งว่ายไม่เป็นยาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราฝึกฝนพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความกระตือรือร้นสูง เราประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ เพราะเราจะทำทุกอย่างด้วยความสุดชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ครับหนังสือเล่มแรก แฟรงก์ เบ็ตต์เจอร์ ยอดนักขายประกันชีวิต ผมไม่ได้พูดถึงประกันเลยสักเรื่องเนาะ ผมพูดในแนวคิดและแรงบันดาลใจที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมาเล่าให้ฟัง หวังว่าแนวคิดนี้จะช่วยส่งต่อให้คุณประสบความสำเร็จได้ เพราะซีรีส์นี้คือหนังสือเปลี่ยนชีวิต แต่ต้องถามตัวเองครับ กระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่า ถ้ากระตือรือร้นรอดูกันต่อไปครับ ผมมีหนังสือดีๆ ผมมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้คุณฟังอีกเยอะเลยนะครับ ก็ติดตามกันไปเนาะสำหรับซีรีส์ใหม่ที่เฮ้ยเกี่ยวกับการเงินหรือเปล่าเนี่ย อาจจะไม่เกี่ยวเนาะแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จครับ เมื่อเรามีทักษะเมื่อเราเรียนรู้ เราจะทำเงินที่ไหนก็ได้ครับ ผมเชื่อแบบนั้นเพราะบอกแล้วเป้าหมายเราเหมือนกันประสบความสำเร็จ แต่วิธีการไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ครับ จะทำงานประจำธุรกิจลงทุนได้เหมือนกัน กระตือรือร้นนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปกับหนังสือเปลี่ยนชีวิต สวัสดีครับ